อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาพบกับ สิบ อันดับจอ Dell รุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่น่าสนใจรุ่นไหนดีครับ ไปชมกันฮะ ไปจอ Dell เป็นมอนิเตอร์ที่ถูกเลือกเป็นอันดับต้นๆ ในกลุ่มผู้ใช้งานระดับกลางไปจนถึงระดับสูง เพราะมีหลากหลายรุ่นให้เลือกใช้งาน ทั้งยังใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามจอของ Dell ยังมีซีรีส์ย่อยให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็น S Series P Series แล้วก็ E Series ครับทำให้หลายคนเกิดความลังเลว่าจะควรเลือกซื้อจอ Dell อย่างไรถึงจะคุ้มค่า ได้หน้าจอที่มีคุณภาพ และตอบโจทย์การใช้งานในแต่ละวันได้อย่างเหมาะสมครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำจอ Dell ทั้งหมด สิบ รุ่นด้วยกัน จะมีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจ ที่หาซื้อได้ในทาง Shopee แล้วก็ Lazada โดยจัดเรียงจากราคาถูกไปหาราคาแพง จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบ จอ Dell รุ่น เอส สอง สี่ สอง หนึ่ง เอช เอ็น หากพูดถึงจอที่ให้สเปคคุ้มค่าคุ้มราคาของ Dell ก็ต้องนึกถึง เอส สอง สี่ สอง หนึ่ง เอช เอ็น ที่ได้รับการรองรับและก็ฟังก์ชันที่ดีตั้งแต่หน้าจอแบบ ไอ พี เอส ที่ให้ refresh rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์พร้อม เอ เอ็ม ดี FreeSync ที่ทำให้การเล่นเกมนั้นมีเสถียรภาพ แล้วก็มีอัตรา refresh rate คงที่ พร้อมตรา ที ยู วี ว่าจอนี้ปล่อยแสงสีฟ้าน้อย มั่นใจได้ว่าไม่ทำร้ายดวงตาของเรา ดีไซน์ทรงโมเดิร์นสวยงาม พร้อมขอบจอบาง สาม ด้าน และมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง จุด พร้อมกับ Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้อีกด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับ เก้า จอ Dell รุ่น พี สอง เจ็ด สอง สอง เอช เป็นหนึ่งในหน้าจอที่ทำงานที่คุ้มค่าเป็นอย่างมาก เริ่มจากขาตั้งจอที่ให้มาเป็นแบบปรับระดับความสูงให้สูงกว่าเดิมได้มากถึง สิบห้า เซนติเมตร ทั้งยังปรับก้มเงยกับมุมเอียงได้ มาพร้อมความละเอียดหน้าจอแบบ Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อซึ่งช่วยให้การทำงานได้ง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port วี จี เอ Connector มาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็นทั้งส่วน Input แล้วก็ Output ให้อย่างละ สอง พอร์ตอีกด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับ แปด จอ Dell รุ่น เอส สาม สอง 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 ดี จี เอ็ม เป็นจอ Dell ที่ได้รับการออกแบบสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ พร้อมกับ panel จอแบบโค้ง หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ ที่ไม่โค้งมากจนเกินไป สวยงามและให้มุมมองการรับชมที่ดีในเวลาเดียวกัน มาพร้อมกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีเพื่อการเล่นเกม เช่นหน้าจอ คิว เอช ดี แบบดาวไลท์เพื่อการเล่นเกมตลอดทั้งวัน ขาตั้งจอที่ปรับแต่งได้หลายมุมมอง Flicker Free ลดอาการเมื่อยล้า และ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium เพื่อภาพที่ลื่นไหลและหน้าจอ Refresh Rate สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์อีกด้วย สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่ง หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด จอ Dell รุ่น เอส สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี จี เอฟ เป็นจอ Dell Gaming Monitor Series เป็นรุ่นที่อยู่ในกลุ่ม S Series หรือ G Series ที่เน้นการออกแบบเพื่อการเล่นเกมอย่างมีประสิทธิภาพ และในรุ่นระดับกลางบน เอส สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี จี เอฟ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมีหน้าจอความละเอียดถึง สอง เค ในขนาดหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว รองรับ วี อี เอส เอ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย พร้อมกับ Refresh Rate สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ และยังได้เวลาตอบสนองที่เร็วถึง หนึ่ง เอ็ม เอส อีกทั้งยังรองรับ G-Sync และ FreeSync Premium Pro ทำให้เรนเดอร์ภาพไม่สะดุดนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก จอ Dell รุ่น พี สามสองสองสอง คิว อี จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ พี สามสองสอง คิว อี อยู่ที่หน้าจอแบบ โฟร์ เค และความสามารถด้านการเชื่อมต่อที่เหนือกว่าสินค้า P Series หลายรุ่น มีหน้าจอ โฟร์ เค ใช้พาเนลแบบ ไอ พี เอส ที่ให้ความสดใสของภาพได้มาก รองรับการเชื่อมต่อด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ และ DisplayPort พร้อมความสามารถเพื่อการทำงานที่หลากหลาย เช่นรองรับ Jump Start กับคอมพิวเตอร์ Dell เพียงแค่เปิดมอนิเตอร์ คอมพิวเตอร์จะทำงานในทันที อีกทั้งยังมีพอร์ตเชื่อมต่อครบครัน เช่น ยู เอส บี Type C ที่รองรับ Power Delivery สูงถึง หกสิบห้า วัตต์ และพอร์ต แลน เป็นต้นครับ สำหรับหน้าจอตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท อันดับ ห้า จอ Dell รุ่น พี สามสี่สองหนึ่ง ดับเบิลยู การทำงานในปัจจุบันนั้นจำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่การทำงานของหน้าจอที่กว้าง แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงมองกวาดสายตาได้ง่าย ซึ่งจอ Dell รุ่น พี สามสี่สองหนึ่ง ดับเบิลยู ถือเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างคุ้มค่าเป็นอย่างมากในตอนนี้ เพราะได้หน้าจอขนาด สามสิบสี่ นิ้ว รัศมีความโค้ง สามพันแปดร้อย อาร์ ทำให้กวาดสายตามองได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำงานได้ง่าย เพราะหน้าจอใช้จอยสติ๊กสำหรับการตั้งค่าหน้าจอต่างๆ และพอร์ตเชื่อมต่อที่มีมาให้เช่น ยู เอส บี Type C ที่รองรับ พี ดี สูง หกสิบห้า วัตต์เป็นต้นครับ จอ Dell ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ สี่ จอ Dell รุ่น เอ ดับเบิลยู สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี เป็นหน้าจอที่โดดเด่นด้านการตอบสนองและแสดงผล NVIDIA G-Sync Ultimate เป็นการรับรองหน้าจอที่เกิดจากความสามารถในการรักษาเสถียรภาพการเรนเดอร์ภาพ การสร้างภาพระดับ เอช ดี อาร์ หกร้อย ได้ และค่าความหน่วงที่น้อยมาก ซึ่งเป็นความสามารถที่มีอยู่ใน เอ ดับเบิลยู สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี ที่เอาใจคอเกมอย่างแท้จริง Refresh Rate สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ และยังมีเวลาตอบสนองเร็วมากถึง หนึ่ง เอ็ม เอส รวมถึงได้หน้าจอระดับ สอง เค ที่เป็น เอช ดี อาร์ หกร้อย เพื่อให้ภาพที่สดใสและสมจริงไปอีกขั้น อีกทั้งยังมีพอร์ตเชื่อมต่อเยอะตามมาตรฐานเช่น ยู เอส บี Type A และ Type B สามจุดสอง เป็นต้นครับ แล้วสำหรับหน้าจอ Dell ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สาม มหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อันดับ สาม จอ Dell รุ่น ยู สามแปดสองหนึ่ง ดี ดับเบิลยู เป็นรุ่นที่โดดเด่นของซีรีส์มีความละเอียดและสีที่แม่นยำ แม้ว่า Ultra Sharp Series จะมีหลากหลายรุ่นที่โดดเด่นตามขนาดหน้าจอ แต่ถ้ากล่าวถึงรุ่นที่โดดเด่นและได้รับคำวิจารณ์ที่ดี ยู สามแปดสองหนึ่ง ดี ดับเบิลยู นั้นเป็นรุ่นแรกๆที่ถูกกล่าวถึง หน้าจอได้รับมาตรฐาน เอส อาร์ จี บี และ อาร์ อี ซี เจ็ดศูนย์เก้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมได้รับการเปรียบเทียบหน้าจอเพื่อความแม่นยำของสีมาจากโรงงาน อีกทั้งให้หน้าจอที่มีความละเอียดระดับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ที่เหนือกว่าความละเอียด ดับเบิลยู คิว เอช ดี ที่พบในหน้าจอโค้งทั่วๆไป พร้อมมีพอร์ต ยู เอส บี ซี ที่ให้ระบบ Power Delivery สูงถึง เก้าสิบ วัตต์อีกด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับ สอง จอ Dell รุ่น ยู สี่ศูนย์สองหนึ่ง คิว ดับเบิลยู เป็นจอ Dell ที่มีขนาดหน้าจอ สี่สิบ นิ้ว มีความคมชัดเทียบเท่ากับจอแบบปกติขนาด สามสิบสอง นิ้วที่มีความละเอียดแบบ โฟร์ เค แต่ให้ประสบการณ์การรับชมภาพที่เหนือกว่า เพิ่มพื้นที่การทำงานมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทุกการทำงานนั้นเป็นจริงได้อย่างแน่นอน มาพร้อมจอที่ได้รับการ calibrate เพื่อให้ เอส อาร์ จี บี และ อาร์ อี ซี เจ็ดศูนย์เก้า ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังให้พอร์ต Thunderbolt สาม ที่รองรับ พี ดี เก้าสิบ วัตต์ เพื่อให้จอรุ่นนี้เป็น Workstation ที่สมบูรณ์แบบครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อันดับ หนึ่ง จอ Dell รุ่น เอ ดับเบิลยู สามแปดสองหนึ่ง ดี ดับเบิลยู เป็นที่ฮือฮาอย่างมากเมื่อทาง Dell เปิดตัว Dell รุ่น เอ ดับเบิลยู สามแปดสองหนึ่ง ดี ดับเบิลยู ตัวท็อปสุดเพราะเน้นการสร้างประสบการณ์การเล่นเกมที่เหนือเกินกว่าจะคาดเดา มาพร้อมกับภาพที่คมชัดระดับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ซึ่งให้ความละเอียดเหนือกว่าจอโค้งปกติถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บนหน้าจอขนาด สามสิบเจ็ดจุดห้า นิ้วขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้ภาพที่คมชัดและสดใสกว่าเดิม มีมาตรฐาน G-Sync ระดับ Ultimate พร้อมภาพแบบ เอช ดี อาร์ หกร้อย บน Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซึ่งสูงมากสำหรับหน้าจอแบบโค้งครับ สำหรับจอ Dell ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก มายเบลด ดอท คอม ครับผมจอ Dell เนี่ยครับผมชอบในเรื่องของการนำไปแต่งภาพนะครับ เพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของความละเอียดของหน้าจอที่สูงนะครับ แล้วก็ค่าขอบเขตของสีนะครับ หรือ เอส อาร์ จี บี นะครับ ที่ระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าการแต่งภาพนั้นนะครับ ให้อารมณ์ที่แบบว่าอุ๊ยสนุก แล้วก็สีตรงเป็นธรรมชาตินะ อันนี้ผมยอมรับเลยนะครับว่าจอ Dell เขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ